สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้พี่เกดก็มาเจอกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆของทาง Capital Bear นะคะ ตามใบปิดที่เห็นเลย ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เดือนเมษายนนะคะ เพียงเติมเงิน หนึ่งร้อย เหรียญรับทันทีโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จุกๆกันไปเลยค่ะ ด่วนจำนวนจำกัดนะคะ เพียง สองร้อย ท่านเท่านั้นนะคะ แค่เพื่อนๆเติมเติมเงินเข้าไปนะคะ ในพอร์ตตัวเองนะคะ หนึ่งร้อย เหรียญหรือประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะคะ นี่เติมเข้าไปเลย ออ พอเติมเข้าไปแล้วนะคะ ใส่รหัสรับโบนัสนะคะ C ใหญ่ B ใหญ่ ห้าร้อย นะคะ เพื่อนๆก็จะได้โบนัสไปเลย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อย่างอันนี้นะคะ ตัวอย่างนี้ก็คือเติมเข้าไป สามพันหกร้อย บาทนะคะ ได้โบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แค่ เพื่อนๆ ทำเทิร์นตามกฎของการรับโบนัสก็จะ ได้ โบนัส ถอนออกมาได้ ตามปกติ เลยนะคะ แล้วก็ ผู้ใช้หนึ่งท่านนะคะ สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะคะ และต้องเทรดขั้นต่ำ ยี่สิบ ไม้นะคะ นับรวมทั้งเล่นแพ้เล่นชนะขั้นต่ำ ยี่สิบ ครั้งนะคะ เอ่อ แล้วก็เพื่อนๆก็เทรดตามปกติได้เลย พอทำเทิร์นครบก็เพื่อนๆก็จะถอนยอดโบนัสออกมาได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไม่แค่นั้นนะคะ พอเพื่อนๆ เอ่อ เติมเงินเสร็จแล้วเพื่อนๆเอาสลิปมาลงทะเบียนกับ ไลน์ Official ของ Capital Bear นะคะ เพื่อนๆก็จะ ได้รับสคริปต์และ อีบุ๊ก ของทาง Capital Bear มาใช้ด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนบอกว่าฉันมีบัญชีอยู่แล้ว แต่ฉันอยากได้โปรโมชั่นนี้ทำยังไง เปิดบัญชีใหม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ใครมีบัญชีอยู่แล้วเปิดบัญชีใหม่ได้นะคะ แค่ ใช้อีเมลใหม่ใช้เบอร์โทรศัพท์ใหม่แค่นั้นเอง สมัครภายในเดือนนี้นะคะ ให้เป็น สองร้อย ท่านแรก เพื่อนๆก็จะได้โบนัสฉ่ำๆไปเลยนะคะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ ตอนนี้ Capital Bear มี ไลน์ Open Chat ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่เกดจะแปะลิงก์ให้ในโพสต์นะคะ ในกลุ่มเนี่ย จะมีการแจกรางวัลและมีการแจ้งข่าวสารต่างๆ มีการบอกว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรข่าวกี่โมง กล่องแดง กล่องส้ม นะคะ แอดมินก็น่ารัก มากทีเดียวก็เพื่อนๆก็สามารถเข้าไป ปรึกษาพูดคุยกับแอดมินได้เลยนะคะ สำหรับ สคริปต์นะคะ เป็น สคริปต์ชื่อ Magic of Four นะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าฉันอยากได้สคริปต์ แต่ว่าไม่อยากได้โบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม ได้นะคะ เพื่อนๆเติมเงินเข้าไปขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทหรือ สามสิบ เหรียญนะคะ ก็เอาสลิป การฝากเงินไปลงทะเบียนกับ ไลน์ Official ของ Capital Bear แล้วก็รับสคริปต์มาได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวพูดถึงสคริปต์แล้วก็ เดี๋ยวพี่เกดก็จะเล่นให้ดู นะคะว่า สคริปต์ตัวนี้พี่เกดใช้เทคนิคไหนนะคะ นี่นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะคะ แวบๆหายไปแล้ว เป็น ลูกศรเล็กๆนะคะ สีแดงสีเขียวนะคะ แล้วแต่ ถ้าขาลงก็เป็นสีแดงอย่างที่เห็นเมื่อกี้ ขาขึ้นก็จะเป็นสีเขียว พี่เกดแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆใช้สคริปต์เล่นนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ใส่ indicator ที่ตัวเองถนัด เข้าไปด้วยนะคะ เพื่อประกอบในการตัดสินใจนะ เพื่อ win rate จะได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น นะคะ อันนี้พี่เกดใช้ นอกจาก ใส่ indicator แล้วนะคะ พี่เกดใช้ร่วมกับสคริปต์ของห้อง Nemesis นะคะ เป็นชื่อ White Nemesis นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นนี่นะคะ เป็นแท่งเทียนสามสี เพื่อจะดูแรงของแท่งเทียนนะคะ พี่เกดจะไม่เล่นกับแท่งสีขาวนะคะ เพราะว่ามันมีความลังเลเนาะ มันมีความไม่แน่นอน ทำให้เราอาจจะแพ้ได้นะคะ เอ่อ พี่เกดก็จะเล่นกับแท่งที่มันเป็นสีเขียวหรือสีแดงนะคะ เอาละ ลูกศรอันนี้มาแล้ว พี่เกดใช้เล่นกับแท่งสิบวินะคะ หมดเวลาห้าวิ นะคะ จับห้าวินะคะ เป็นแท่งสิบวิ แล้วก็ที่สำคัญคือให้เปลี่ยนแท่งรอย่อแล้วค่อยกด โอเค ย่อเยอะไปไหมนั่น จะเปลี่ยนทางไหม บางทีย่อเยอะๆก็กลัวเปลี่ยนทางนะคะ เนี่ยค่ะ แค่นี้เอง ง่ายๆเลย นะคะ มีลูกศรเห็นเรียงรายมาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเห็นบางทีเห็นแบบแท่งมันเล็กลงอย่างเงี้ยค่ะ พี่เกดก็จะไม่เล่นแหละ พอ เพราะว่าเหมือนแรงเขาน้อยลงอะนะคะ มันก็ จะทำให้เราแพ้ได้ง่ายๆนะคะ เหตุผลที่เรารอย่อนะคะก็คือเพื่อที่ว่าเราจะได้ได้ ตำแหน่งที่ดี ได้เปรียบนะคะ ก็โอกาสวินมันก็จะมากขึ้นนะคะ ก็จะเล่นแต่แท่งสีเข้มนะคะแท่งสีขาวเราจะไม่เล่น เดี๋ยวจะเข้าอีกสักหน่อยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมใส่ indicator ด้วยนะ อย่างพี่เกดนี่ก็คือก็จะใส่เป็นพวก Sto นะคะ เป็นโมเมนตัมอะไรพวกนี้ เพื่อดู ว่ามันมา เป็นทิศทิศทางเดียวกัน กับแท่งเทียนหรือเปล่านะคะ อันนี้ลูกศรมาแล้ว รอย่อ ย่อไหมไม่ย่อ อืมเสียงนะเนี่ย นั่นไง <laughs> แล้วก็แท่งเล็กลงแล้วนะคะ ก็ไม่เล่นนะ นี่เป็นแท่งสีขาวเยอะเลย เอาละเป็นแท่งสีแดงแล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ แหมเสียดายเมื่อกี้โดนไปหน่อยนึง นะคะก็จะ เล่นแบบนี้นะคะก็คือเปิดแท่งมารอย่อนะคะ แล้วก็ค่อยกดนะคะ ใส่ indicator ที่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะแล้วก็ ช่วยประกอบในการตัดสินใจได้ด้วยนะคะ เอาล่ะวันนี้พี่เกดคิดว่าเพื่อนๆน่าจะพอเห็นภาพแล้วนะคะลองนำไปฝึกฝนกันดูนะคะอย่าลืม เติมเงินแล้วก็ไปแลกสคริปต์มาใช้กันได้เลยพี่เกดว่าแม่นยำอยู่พอสมควรนะคะแล้วก็เพื่อนๆถ้าใส่ indicator เข้าไปนะคะ ก็น่าจะเพิ่มโอกาสในการชนะ ได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลิงก์ Open Chat ของ Capital Bear นะคะเดี๋ยวพี่เกดจะแปะลิงก์ไว้ในโพสต์นะคะ แล้วก็ยังไงวันนี้ ฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืม ไปรับโบนัส ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จุกๆกันไปเลยนะคะสำหรับวันนี้พี่เกดขอลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ